แลบลิ้นเล่นเกมค้างไว้หนึ่งเกมถ้าชนะโดสามเก้าเก้าแลบลิ้นค้างไว้หนึ่งเกมเอา สามเก้าเก้าถ้าชนะนะออกเกมด้วย อ่ะ เล่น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 
An enemy has been defeated.
สวัสดีครับ พี่มิกไม่ได้ดูนานเลย
Enemy ultimate.
แต่เจี๊ยแต่เด็กคือเธอคือเธอเด็กแบบแบบที่หายเลยแต่
ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถมริบเบนคอยใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ยีน่าหน่อยครับพี่มิกยีน่าเหรอตอนนี้ยีน่าเก่งครับเก่งหรือเก่งอยู่ครับ แลบลิ้นเล่นเกมค้างไว้หนึ่งเกมถ้าชนะโดสามเก้าเก้า ทำแต่ละอย่างแม่งเอ้ยกว่าจะได้แต่ละบาทที่ไปทำพวกไอ้แมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี แล้ว เราเริ่มเริ่มเกมก่อนนะ วอร์มลิ้นก่อนแลบลิ้นค้างไว้หนึ่งเกมเอา สามเก้าเก้าถ้าชนะนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ออกเกมด้วย อ่ะ อย่างนี้อย่างนี้โอเคไหม อย่างนี้โอเคไหม
พี่มิกไม่ได้โยนครับ แต่ทำเต็มที่ได้แค่นั้นครับ
เออมือแหละที่จะเป็นที่แรงนั้นสัตว์มันใช่ไหมนะ เออจะสีอาสกินหนึ่งมานะเล่นได้เลยอ่ะแต่ก็เลย
It's my wish and duty.
ไอ้สีหาย เทนาเต ตาจุดไหนแบบนั่นดิทีม
ถอย
ท่านแน่ไม่ทันคือไอ้ซ่า
Even I have things I'm not good
ทำไม ใหญ่อะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
at. Like
ดูไงดูไง
being a baby.
First blood.
เออจีนเจ็ดเจ็ด
รวมตัว
อืมถัดเธอ ถัดเธอถัดเธอ
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
I will lead my members towards the light. It's my wish and duty.
อ่าหนึ่งเซนเนี่ยไอ้ก็ติดตัวสักสักไอ้ถูกอะไร
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เออ เอ อให้ดูบวกอ่ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ผมไม่ตามแดกกับไม่เป็นงานเลยอ่ะ
ถอยก่อน ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
นายโดนแบบได้
An enemy has been defeated.
โอ้หนังกูทำว่ามันแต่เจ๊
Dragon has been defeated.
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
ดูเนี่ยดักเซเดอร์แบตเตอรี่
โจมตี Dark Slayer
นั่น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 
An enemy has been defeated.
สวัสดีครับ พี่มิกไม่ได้ดูนานเลย
Enemy ultimate.
เฮ้ยสี่ห้าเลยแต่ถือให้เลยคือขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวตอนท่านถือห้าห้าสิบบาทครับ
I will lead my members toward.
อย่าอูดี้แลบลิ้นยาวๆหน่อย ดอกจัน ดอกจันดอกจัน
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดึงลิ้นพี่มิกลงมาอีกทีดี้
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
แค่นี้ก็พอแล้วไอ้อาจารย์ไปถึงไหนอ่ะเดี๋ยวดูนะไอ้เธอแก๊งก็คือโดนกู แต่เจี๊ยไอ้สัตว์นี่คือเธอคือเธอเดินแบบแบบที่หายเลยสัตว์แบบตีป้อมนะครับเราจะต้องเพื่อนเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
I will lead my members towards the light. It's my wish and duty.
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
อ่ะถัดเธอถัดเธอดูดูเนี่ยอันนี้
Ultimate.
Power.
Spread my soul even further. Been defeated. An enemy has been defeated.
นี่ คือหาเพื่อเฮเฮเหรอสัตว์
An ally has been defeated.
ไม่คิดจะนัดเสื้อกันเลย
อย่าเล่นเงียบเงียบดิ เล่นไปสอน ไปหน่อย
Your tower has been destroyed.
เล่นไปสอนไปหน่อยโอเครับดูสีกันสีเห็นไหมสีมันแบบ
Even I have things I...
เงินมันมันเจออ้าว
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
ถือว่าฮายาซีเนี่ย
Being a baby?
ไอ้เหี้ยแบบ
You have been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หรือไงนะ
ฮายาเตะ
ตอนหน้าทำจากฝือทั้งเกมชนะเดิมสองเก้าเก้า
Your tower has been destroyed.
จับฝืออีกแต่ชีจะแดกหรือเหมือ
Wave will bring strength and hope to the whole universe.
Enemy onslaught.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตาหน้าทำหัวล้านทั้ง
An enemy has been defeated.
เกมชนะโดสิบบาท
You have defeated an enemy. Double kill.
Nice assisting.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ฟังฟังนะ รีบจบหน่อยไอ้เหี้ย
I will lead my members towards the light.
เมื่อ ลิ้นแล้ว
Your team has destroyed a
It's my
เมื่อ ลิ้น
tower.
wish and duty.
แล้วเฮ้ย
ถอย
เออใช่รีบจบหน่อยเรื่องนี้แล้ว อันนี้แต่เดี๋ยวมึงเจอเสือซุ่ม
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
ดูดูดูเสือซุ่มเสือซุ่มโอเคเดี๋ยวเสือซุ่มแน่สัตว์ ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวซุ่มตรงนี้เดี๋ยวเอนโซ เดี๋ยวเอนโซจะเดิน เดี๋ยวเอนโซจะเดินตรงนี้
Ride on, ride on, ride on, let's make a way.
ไอ้เอนโซอยู่ไหนวะ อันนี้ไปเลยไปเลย
An ally has been defeated.
อะไร
โจมตี
An enemy has been defeated.
เออ
Being a baby?
อะไร อะไร เป็นหลังได้
Wave.
เอออะไรเนี่ยผมกันตีกันเลยเหรอนั่นดับมีเกมในดับเสร็จคือตลาดเลย
Ultimate. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เอ้ยเหี้ยเพชรซัดก็เอาแบบดาว ก็บอกอยู่ว่าอานูตัดสินใจข้าดู
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขนาดได้ขนาดได้จริงแต่เราดูวะ มึงนี่ดิคาดดิสไม่มึงคาดดิส คาดดิสไม่มึงไปคาดดิสแปลให้หน่อย
Life is a stage.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเพื่อนมาแปลให้ให้โอเคนะ อันน้ำมาแปลให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เนี่ยอันนั้นมาแปลให้จะเล่นง่ายขึ้นเยอะ เดี๋ยวให้ชนะนะ
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
เฮ้ยไปดิ เดี๋ยวให้ชนะไม่งั้นจะแลบลิ้นที
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่มาอยู่ตรงนี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You
นี่ไงเซนเตอร์ ให้เรามาฮัท ไอ้ผมมีร่ามแล้วมาไปแล้ว
ผมมีล่ามมาแปลแล้ว
อ่าใช่
รวบตัว
อ่าใช่
อ่าคือคือ
An enemy has been defeated.
I will lead my members towards the light.
จบได้ได้ได้จบได้
ถอย
จบได้จบได้ถ้าจะเล่นจบได้
เออ แต่น้ำพอเลย อันนั้นฮายาม
Rest
อันนั้นไปอะไรเนี่ย
Has been defeated.
แต่ว่าอะไร
เอาดิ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 
Been defeated. Double kill.
เจ็บเจ็บเจ็บแทง
จบดีจบดีแทงแทงแทง
ไม่มาอยู่ตรงนี้
An ally has been defeated.
เจ็บแล้ว
Double kill.
แย่แล้ว
You have defeated an enemy. Shut down.
เจ็บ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 
จบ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 
Ultimate.
เจ็บเจ็บหือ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 ตัดตัด
ตีบ้านดิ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 
เว้ยโอ้เลยชนะได้เกมเดียวอะอยากลงตีมแล้วเหนื่อยอะ บิด บิดเหรออย่าบอกว่าบิดนะ พี่อย่าแลบลิ้นอีกนะคะโอ้โหน้องมันต้องแบบเออเพื่อปากท้องอะเนาะ ต่อไปมีทำปากจู่ใช่ไหมสองเก้าเก้าเอ้ย เดี๋ยวรอดูก่อนพี่พี่รอดูนี่ก่อน อ่ะตอนนี้คิวว่างสองที่